เชื่อว่าเป็นการปรับภพภูมิใช่พี่นิดหลังจากนั้นก็เหมือนโดนสาปให้กลายเป็นหิน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
อิม
อิมลิททิป
ลิสทิปออนทัวร์
on Tour นะคะ ตัวติดปีกส่องบุญนั่นเองนะคะวันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่วัด
ครับ วัดตะพังทอง
เรามีภารกิจสำคัญนั่นก็คือตามหาขอมดำดินนั่นเองนะคะทำไมถึงต้องตามหาก็สืบเนื่องมาจากว่าเมื่อ 2-3 วันก่อนนะคะยังได้ฝันถึงสถานที่โบราณแห่งหนึ่ง
อ่าฮะ
แล้วก็มาเล่าให้พระอาจารย์ฟัง
ครับ
แล้วระหว่างที่เล่ากันอยู่ก็เห็นเป็นเงาสีดำ
อือฮึ
ปึ๊บไป แล้วก็เลยพระอาจารย์ท่านก็เลยพูดถึงเรื่องขอมดำดินขึ้นมาแล้วก็เลยคิดว่าเอ๊ะ งั้นเราจะต้องตามหาขอมดำดินกันคือเราคิดกันเองว่าเราจะต้องตามหาแต่เรายังไม่รู้ว่าทำอะไร
ครับ
พระอาจารย์ท่านก็ได้มอบ
พระมหาจักรพรรดิรัตนสุโขทัยนะครับซึ่งเป็นพระที่เป็นรูปจำลององค์รูปใหญ่ที่จะประดิษฐ์ตรงที่โบสถ์
พระมหาจักรพรรดิ ใช่ ใช่ค่ะก็จะเชื่อกันว่าในการปรับภพภูมิในทิศทางที่ดีขึ้นเราก็เลยว่าโอเคงั้นพระอาจารย์ท่านก็พูดเกริ่นในเรื่องของการคำสาปเพื่อที่ว่าเราจะมาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เขาแล้วก็ปรับภพภูมิให้ซึ่งช่วยเขาได้มากน้อยแค่ไหนเราก็ไปดูกันในการทำพิธีเลย
นะครับ อุปสมบท ครับ ครับใช้วิจารณญาณนะครับลองดูว่าจะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับภารกิจของครูอิ๋มซึ่งอันนี้ก็คือบอกตรงว่าให้เกิดความ
ใช่ค่ะ สบายใจ
สบายใจนะของผู้ที่
นะคะก็คือว่าเป็นธรรมทาน
ครับผม
แล้วก็เป็นการแบบว่าเหมือนเราได้ทำบุญช่วยเหลือ
ครับก็ไม่ได้เสียหาย
สิ่งที่มองไม่เห็นใช่ไม่เสียหาย
อะไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าภารกิจวันนี้จะลุล่วงไปด้วยดีไหมแล้วก็บรรยากาศจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ
ไม่ขัด ค่ะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
โอเค ไปเลยครับ นู่นน่ะ ไปเงี้ย ข้ามไปนู่น
เราตามหาตำนานของดำดินกันนะคะทุกคนเจอแล้วค่ะ ก็ถัดจากนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะแล้วก็ได้พระมาจากวัดพายชุมพลซึ่งเป็นเหตุบังเอิญมากๆก็คือตามจริงคือต้องอยู่ในหลายๆวาระเนาะพี่ที่แบบทำพิธีผมไม่ถอดแมสนะคะเพราะว่าเราสองคนอยู่กันแค่สองคนนะคะตอนอยู่กันแค่สองคนนะคะตอนอยู่กัน แค่สองคนนะคะตอน ก็พระมหาจักรพรรดิเขาจะเรียกว่าเป็นการปรับภพภูมิ
พระมหาจักรพรรดิรัตนสุโขทัย
เชื่ อว่าเป็นการปรับภพภูมิใช่พี่ฤทธิ์ถ้าตามแบบพี่ฤทธิ์สวดมนต์อยู่แล้วอะ
ใช่การสวดคาถามหาจักรพรรดิจากที่ทุกท่านเคยได้รู้ใน YouTube ในอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับคาถามหาจักรพรรดิเป็นการสวดเพื่อให้ วิญญาณหรือสิ่งที่เรามองไม่เห็นเนี่ยให้เขาได้ปรับภพภูมิที่ดีขึ้นนั่นเองเนาะ
ก็วัน
เดี๋ยวถ้าตามความเชื่อของคุณเอ๋วันนี้ที่เรามาทำนะ
ใช่ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเพราะเขาเชื่อว่าถ้าในประวัติศาสตร์ไทยอะไรเงี้ยก็คือจะมีการพูดถึงของคนหนึ่งที่ดำดินมาแล้วก็มาโผล่หน้าพระร่วงที่ว่าจะมาเขาเรียกว่าไงทำการทำร้ายพระสงฆ์เนาะ
ใช่ครับ
ก็ทำให้ถูกสาปนะคะ
ครับ
ก็แล้วคราวนี้ก็ถูกเรื่องกับที่อิ่มสัมภาษณ์พระอาจารย์ท่านก็พูดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาถ้าสิ่งที่ทำเป็นสิ่งที่ดีไม่ได้มีการลบหลู่ดูหมิ่นพระพุทธศาสนาแต่ทำเพื่อความสบายใจของเราก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก็ถือว่าอย่างน้อยเราได้มาเป็นธรรมทาน เป็นการแบบการให้อภัยอ่ะ
ครับเป็นการ
การช่วยเหลือ
คล้ายๆกับเป็นการอโหสิกรรมหรือเป็นการล้างซึ่ง
เห็นบอกว่าไม่อาจจะเกี่ยวกับเพราะว่า ญาติพ่อ
สิ่งที่ติดขัดอยู่กับตัวเองนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนั่นก็คือเริ่มตั้งแต่นำพระพุทธรูป
ไปไว้ดัน
ไปไว้ด้านหน้านะแล้วก็ยาน้ำ
ให้พี่ฤทธิ์เป็นคนถือนะคะเพราะว่าผู้ชายถือพระพุทธรูปจะดีกว่าแต่ว่าเดี๋ยวเรามาสวดคาถามหาจักรพรรดิก่อน พอขอมบัดนี้ถึง การเวลาสมควรแล้วที่จะได้กลับบ้านกลับเมืองพ้นทุกข์พ้นโศกเราไม่รู้ว่าเรามีเวรกรรมผูกพันหรืออะไรก็ตามที่มาเข้าฝันมา ทำให้เห็นระหว่างสัมภาษณ์ก็เพื่อความสบายใจของตัวข้าพเจ้าเองก็ขอมาช่วยพ่อขอมในการ ปรับภพภูมิ
ครับหยาดน้ำ
ต่อหน้าองค์
พระมหาจักรพรรดิรัตนสุโขทัย
จักรพรรดิ
นะครับก็จะขอสวดคาถาพระมหาจักรพรรดิสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เดี๋ยวเรากรวดน้ำให้เอาไงดีกว่าใส่พานเขาไหมใส่ศีลเราก่อน ก็เราไม่แน่ใจนะคะ ถ้าตามหลักแล้วเราไม่แน่ใจเลยว่าเกี่ยวข้องกับใน EP ของพ่อหรือเปล่า เพราะว่า
อืม
อาจารย์ได้ทักเราสองคนมาว่าในเรื่องของพ่อมีเชื้อสายของ เราก็เลยไม่รู้ว่าเราจะต้องมาที่นี่ด้วยภารกิจนี้หรือเปล่า
อืม
ก็เดี๋ยว ให้พี่อีทเอาพานไปหยาดกับต้นไม้ใหญ่
ครับ
ให้เขาได้กลับบ้านเคลื่อนที่กลับ
ก็ทำการหยาดน้ำนะครับหลังจากที่ คุณอิมได้สวดนะครับแล้วก็หยาดน้ำแล้วก็มาหยาดที่ต้นไม้ใหญ่เพื่อให้ความเชื่อว่านะครับจะช่วยให้ อย่างเช่นสัมภเวสีหรือสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะใช้วิญญาณในการที่จะช่วยเหลือการหยาดน้ำอุทิศส่วนกุศลหรือการแผ่เมตตาเท่านั้นเองนะครับ
ระหว่างที่เรากำลังสวดกันอยู่นะคะ
อืม
ก็ อันนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อิมรู้สึกว่าเขาร้องไห้
อืม
ก็ไม่รู้ว่าคนอื่นจะรู้สึกแบบที่อิมรู้สึกไหม
ก็ดูท่านน่าจะสำนึกนะสำนึกผิดเหมือนกันอะไรน่าจะ
แต่ตอนนี้ดูยิ้มขึ้นนะ
ซึ่งตำนานขอมดำดินในประวัติศาสตร์เนาะก็คือเป็นนายทหารขอมเนาะ
ใช่ค่ะ ถ้าตำนานก็เล่ากันว่าพระร่วงท่านเป็นคนที่มีวาจาศักดิ์สิทธิ์มาก
ยังไงบ้างนะ อืม
ก็มีการแบบว่าท่านได้มาบวชอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดสุโขทัยนี่แหละ
อืม อืม
แล้วขอมดำดินท่านก็ดำดินมาเพราะคิดว่าจะมาจับตัวพระร่วง
เพื่อ อ๋อ
นั่นเองนะคะ แต่เราไม่รู้ว่าจับไปทำอะไรหรือไงก็
ครับ
ไม่รู้ว่าทางที่ดีหรือไม่ดีแหละ แต่คือมาจับตัวพระอะไรอย่างนี้เราเป็นแบบ
อืม
ที่เราฟังกันมานะคะ แล้วก็เลยท่านก็เลยบอกพูดไปคำหนึ่งแต่ตอนที่อยู่อ่านประโยคนี้ขนลุกแบบพุบเลยนะ
นะท่านบอกว่าไงบ้าง
ก็บอกว่า
พระร่วงใช่ไหม
ให้อยู่ที่นี่แหละ เดี๋ยวเราจะไปตามพระร่วงมาให้ ก็คือ
อืม
หลังจากนั้นก็เหมือนโดนสาปให้กลายเป็นหินติดดินอยู่อย่างเงี้ยนะคะทุกคนตามตำนาน
ก็จะเป็นลักษณะครึ่งตัวเนาะ
ครึ่งตัวอยู่
ครึ่งร่างอยู่บนดินอีกครึ่งโผล่ขึ้นมา
ใช่ อย่างที่เราเห็นกันนะคะ
อ่า
ก็เป็นประการฉนี้ก็เลยทำให้เราเป็นพิธีมาว่าเราน่าจะต้องมาปฏิบัติภารกิจก็เรียกว่า เราคงไม่มีพลังวิเศษอะไรหรอกค่ะ แต่เราใช้
ครับอยากจะ
แรงบุญที่ว่าเราได้เกิดเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยมนุษย์ปฏิบัติทำได้ ปฏิบัติบุญได้ สร้างบุญได้ด้วยตัวของเราเองก็เลยมาถือว่ามาแผ่บุญดีกว่า
ครับ
เราไม่รู้ว่าสิ่งไหนสิ่งที่มองไม่เห็นก็ไม่ได้แปลว่าไม่มีค่ะทุกคน
อืม
เราก็เลยทำเพื่อความสบายใจของเราทั้งสองคน เราไม่รู้ว่าความฝันจะเกี่ยวโยงอะไร เราไม่รู้ว่าระหว่างที่เราสนท่นาอยู่กับพระอาจารย์ที่วัดเงาดำที่หิมเห็นและหิมตกใจคืออะไร
ใช อ่า
ก็เขาคงอยากให้มาช่วยหิมตอนนี้หิมก็เลยได้ไปทำการขอนะคะเจ้าพ่อหลักเมืองสุโขทัยแต่เราเข้าไปไม่ได้ก็หิมก็เลยหาทิศหาทางที่ยืนให้ตรงกับ
อืม
ท่านที่สุดแล้วก็อธิษฐานว่า
ตั้งจิตอธิษฐานเนาะ
ใช่ว่าขอให้ท่านปล่อยของคู่นี้
อืม
กลับบ้านกลับเมืองเขาไปซะ
อืมก็ปลดปล่อย
ก็ถือว่าเพื่อความสบายใจก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์ต่อจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างก็ต้องขอฝากท่านผู้ชมไว้นะคะก็ถ้ามีโอกาสได้มาก็ มากราบไหว้พระร่วงแล้วก็ถือว่ามาเจอพ่อขอมแล้วก็สวดคาถามหาจักรพรรดิเพื่อปรับภพภูมิให้เขานิดนึง
อืม
ช่วยๆกัน
โอเคประมาณนั้น
ได้ที่ภารกิจเรา ก็เดี๋ยวรอบนี้นะคะ เมื่อกี้อิมทำไปแล้วก็เดี๋ยวจะให้พี่ฤทธิ์เป็นคนกรวดน้ำตรงนี้นะคะ ร้านข้างนอกเพราะว่าอยู่ใกล้ มากๆเลยตอนนี้ นะคะ ก็ตามอย่างที่พระอาจารย์ท่านบอกนะคะ กรรมไม่มีทางที่จะแก้ไขอะไรได้นะคะ แต่ว่าเราก็ทำเพื่อความสบายใจก็คือเอาแรงบุญไปใส่ไว้ในถุงของบุญ เพื่อให้มันมากขึ้นเรื่อยๆ ให้มันมากกว่ากรรม
Okay.
ตำนานพระร่วง เป็นตำนานท้องถิ่นของเมืองสุโขทัย ตำนานพระร่วงขอมดำดิน ฉบับแรกเขียนไว้โดยพระวิเชียรปรียา ในพงศาวดารเหนือ เล่าเรื่องนายร่วง บุตรนายคงเครา เป็นนายส่วยส่งน้ำเมืองละโว้ โดยธรรมเนียมต้องส่วยน้ำไปเป็นบรรณาการถวายกษัตริย์ขอม คราวนั้นนายร่วงได้นำชะลอมมาทาน้ำยาชัน อุดรอยรั่ว น้ำจึงถูกส่งไปเมืองขอมอย่างดี ทำให้กษัตริย์ขอมเห็นว่านายร่วงน่าจะเป็นผู้มีบุญญาธิการมาเกิด จึงทำให้พระยาเดโชมารอบฆ่านายร่วง นายร่วงรู้ข่าวจึงหนีขึ้นมาเมืองสุโขทัย มาบวชอยู่ที่วัดมหาธาตุกลางเมืองสุโขทัย พระยาเดโชทราบว่าพระร่วงหนีมาเมืองสุโขทัย จึงเดินทางตามมาด้วยวิธีดำดิน วันหนึ่ง ในขณะที่พระร่วงกวาดลานวัดอยู่นั้น ขอมก็ดำดินมาโผล่กลางลานวัด ครึ่งท่อน ขอมจึงถามพระร่วงว่า พระร่วงอยู่ที่ไหน พระร่วงก็ได้บอกออกไปว่า อยู่นี่เถิดจะบอกให้ ขอมก็อยู่ที่นั่นเป็นหินอยู่ในคุ้มนั้นเท่าบัดนี้ นี่จึงเป็นตำนานพระร่วง วาจาสิทธิ์มาจนถึงเท่าบัดนี้ ต่อมาในปีพ.ศ. 2450 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 เสด็จประพาสเมืองสุโขทัย ได้พระราชนิพนธ์เที่ยวเมืองพระร่วง ว่าชาวเมืองว่าหินนี้เป็นขอมดำดิน เลยนำมาฝนเป็นยารักษาโรค ทำให้เหลือสภาพเป็นก้อนหินก้อนเล็ก จึงทรงให้เจ้าเมืองนำหินนั้นไปรักษาไว้ ปัจจุบันจัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติรามคำแหง จังหวัดสุโขทัยค่ะ
ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับภารกิจในวันนี้นะคะ ของอิ่มฤทธิ์ทิพย์ออนทัวร์ตัวติดปีกส่องบุญนะคะ
อ่า
เราก็มาทำภารกิจกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
เป็นไงโล่งขึ้นไหมสบายใจขึ้นนะ
โล่งนะรู้สึกว่าไม่ได้หนักหัวเพราะทุกครั้งที่แบบว่ามันจะมีเหตุให้ต้องทำอะไรก็คืออิ่มจะปวดหัวไง
ครับ
เมื่อวานก็ปวดหัวนวดก็แล้วอะไรก็แล้วก็ไม่หาย
แอบดูนิดนึงนะครับมันเป็นประวัติศาสตร์ของชาติไทยเราเลยนะครับ
ก็อย่าลืมนะคะ ใครที่มีโอกาสมาก็อย่าลืมมา
อืม
อุทิศส่วนกุศลให้ พ่อขอมเขาแล้วก็ใครที่อยากจะสนับสนุนพวกเรานะคะ
อ่าฮะ
ก็นี่เลยนะคะ เสื้อรายการของเรานะคะอิ่มดีทิปออนทัวร์นะคะ
อืม
ตัวละ250 บาทนะคะ ก็สามารถ
ครับ
ทักกันมาได้เลยนะคะ
หรือว่านะครับนิดนึงนะครับดูมาตั้งแต่จบ EP แล้วเนี่ยจะจบแล้วก็ขอนิดนึงซับ
ค่ะ กดไลค์แล้วกด Subscribe ให้กับช่องเราทั้งสองคนด้วยนะคะเพื่อเป็นสะพานบุญต่อไปนะคะ
อ่า
ต่อไปเราขอจะไปติดปีกไปส่องบุญกันที่ไหนก็อย่าลืมติดตามใน
ครับ
EP หน้านะคะ วันนี้เราสองคนอิ่มฤทธิ์ทิพย์ออนทัวร์ตัวติดปีกส่องบุญก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ครั บ
บินไปแล้วนะติดปีกแล้ว
เทปนี้สอนให้รู้ว่า การให้ที่สูงสุดคือการให้อภัย อภัยทานที่ทำให้เราละจากความโกรธได้ ก็เหมือนกับการดับไฟในใจของเราเอง บางคนสำนึกผิดแล้ว เหลือเพียงโอกาสที่จะปรับปรุงตัว หากเราให้อภัยและช่วยเหลือให้เขาพ้นทุกข์ ก็ถือว่าเราได้ยึดหลักพรหมวิหารสี่ในการดำเนินชีวิตด้วยความร่มเย็น